โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่สุไปไหน
วันนี้เดี๋ยวพี่จะให้เบอร์ไลน์พี่นะ
ได้ได้ได้
จะบอก
ได้ได้พี่สุได้ต่ายจัดการให้เดี๋ยวต่ายโทรให้ ครับผมครับผม ครับ ไอ้ลงแล้วลงแล้วอันนี้อันนี้เนี่ย จะลงแล้วคันสีขาวจะลงแล้วเมื่อกี้ก็เป็นจะเป็นลูกค้าพี่ต่ายนะครับพี่สุออกมิวมิวคันเนี้ย เรามาติดตามกันอย่างใกล้ชิด โอ้ไอ้นี่มันก็เหมือนไม่เท่าไหร่มันก็เด้งเด้งได้นะแต่ว่าไม่หัก อันนี้เกะกะไหมครับเนี่ย เขาบอกไม่เกะกะแต่มึงระวังดีๆหัวล้าน <laughs> อ่ะของแท้นะครับยางอะไร <laughs> อันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ชัวร์ๆนะครับ อันที่จริงเมื่อกี้พี่ต่ายติดจองลูกค้าในห้องนะแต่ว่าลูกค้ายังคุยกันไม่จบครับลูกค้าขอเวลานอก พอดีเลยเทเลอร์มา แวบ เออมันก็ดูเท่จริงๆกันนะโห นี่ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์นะครับหน้าหลังแปดจุดเลย หน้าสี่หลังสี่นะ นี่เจ้าตัว diff lock อ่ะคู่นี้คอมเมนต์มาใครจะดูคันไหนบอกมาเลย ไม่มีปล่อยรถนะครับเดี๋ยวมาถ่ายให้แต่เช้าไล่ถ่ายเป็นคันกันไปเลย คันข้างหน้าก็จะเป็นเจ้าตัว ตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะครับ Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z แปดแสนแปดหมื่นสองพัน ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็จะอยู่ที่อ่า แปดแสนแปดหมื่นสองพัน ทำไมนานมาจังเลย อันนี้ก็เป็นประแจที่เขาใช้ไขอะ นู่นนู่นนู่นกระดกเงี้ยกระดกขึ้นคืนอ๋อเขาจะเอาไอ้เจ้าสองคันที่อยู่นางรองขึ้นคืน อันที่จริงได้สองคันนั้นอยู่หน้าก็ไม่ต้องขยับเลยเนาะ แต่ว่าถ่ายก็ถ่ายได้แหละแต่ว่าก็เราก็จะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าพี่เขาทำงาน ไปเกะกะแต่เขายันลงรถ <laughs> อืมจะลงแล้วเจ้าตัวสี่คูณสี่ คือเมื่อกี้ที่พี่ต่ายออกออกเข้าไปหาลูกค้าก่อนแล้วออกมาเพราะลูกค้าคือเขาปรึกษากันหลายคนนะครับ ถูกถูกต้องแล้วครับเพราะว่าต้องเรียกหลายๆคนมาคุยเดี๋ยวออกรถไปส่งไว้ไม่ไหวใครจะส่งไงเดี๋ยวจะทะเลาะกันอีก ทำอะไรเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อืมก็ต้องบอกว่าเจ้าตัว เอ็ม คันนี้น้องสวยมากๆนะครับ อืมเก็บภาพไม่ทัน เอามาละอีกคันหนึ่งคันสุดท้าย อันนี้เขาต้องพับกระจกไว้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้เดี๋ยวกระจกจะหาย อ่า ก็จะเหลือเจ้าสองคันนี่แหละแกเตรียมขึ้นรถไปต่อ เอาเฮ้ยไปไหนอีกคันหนึ่ง สวยนะครับสีส้มมีลูกค้าอยากดู ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปจ่ายอันนี้เวลาที่นะเขาจะมีเล่มสมุดรับประกันนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปถ่ายเข้าไปดูลูกค้าก่อนเด้อว่าคุยกันรู้เรื่องหรือยัง <laughs> อันนี้เปิดเปิดดูนิดนึงก็ได้อันนี้ เอานี่ อืมอยากถ่ายจังเลยอันนี้จริงอ่ะถ้าเราไม่ติดถ่ายอื่นนะเราก็ถ่ายคันนี้ได้นะแค่สิบนาทีเอง เนาะ รถใหม่ๆ เจ็ดแสนสามหมื่น บาทนะครับสำหรับเจ้าตัว แอล ดี เอ คันนี้ยกสูง พรุ่งนี้บุรีรัมย์นอกเมืองมีปล่อยหลายคันนะครับ แต่พี่ต่ายพยายามถ่ายให้ดู อ่ะโอเค เดี๋ยวไปก่อนนะครับ เออ เมื่อกี้ตอนแรกว่าจะกำลังจะไปพอดี พี่เข้ามาพอดีถอยขึ้น คันนี้ไปนางรองนะครับ ไปนางรอง นี่มืออาชีพมากเลยนะ ตอนแรกว่าจะไป นี่นี่นี่เอามาดูวิธีการถอยขึ้น อ่าต้องมีการดูก่อน ต้องมีการกะระยะก่อน อืม ยิง อ่าดูนะ ดูนะ ดูนะ ถอยเซียนมันเรียนมา อืม โอ้โห เป๊ะ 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 อันนี้ถ้าสมมติเขาไหลมาเราจะหลบไปไงวะเนี่ย โอ้โห โยกเลยนะ เรียบร้อย อาจจะลงยังไง อ๋อ เขาจะมีไอ้ตัวนั้นกันไว้กันกระแทก เอาแล้วอีกคันเอาไว้ไหนอะ อีกคันเอาไว้ไหน อ๋อ อืม มาอีกคันหนึ่งมาแล้ว เออ อันนี้สบายเดินหน้าขึ้น ลงล็อก อ๋อ ก็จะมีลงล็อกพอดี ก็รัดไม่คืน คลิปนี้ก็ถือว่าละเอียดมากๆนะครับ เกือบทุกขั้นตอนเลยก็ว่าได้ โอ้โห อันนี้คือกดจนจนโชคยุบอะไม่มีได้ขยับอะ อันนี้ก็จะมียางอะไรด้วยนะ
ไม่ถึงไม่ถึง คนขับรถเตี้ย <laughs> สูง
อ๋อ
รับไม่ถึง
อันนี้จะเอาขึ้นไหมครับ หรือว่าเอาไว้แค่นี้
อะ
จะเอาขึ้นอีกไหมครับ หรือว่าไว้แค่นี้
เอาไว้นี่เพราะว่ามันสองคันเด้
อ๋อ
เราเอาไปลงลองลอง
จะไม่ขึ้นแล้วเอาไว้แค่นี้พอ
ครับ ไม่จะขึ้นอีกอยู่ จะขึ้นยกขึ้นคันอยู่
อ๋อ แต่ว่าขยับให้เสร็จก่อน อืมดึงจนแบบโชคยุบอ่ะ
ได้ได้ น้องมา
อันนี้กุญแจอะไรครับเนี่ย
เออกุญแจให้น้อง
ครับผม อืม โอ้เขารัดที่หูแหนบ โอ้โห อืมอืม
มันต้องนั่งสลักเดี๋ยวจะยกให้ดู ต้องนั่งสลัก
โอ้อันนั้นก็มานะครับรีโว <laughs> เออ แข่งกันมาแข่งกันมา
โอ้คู่แข่ง เนี่ยเราต้องยกขึ้นเราใส่สลัก
อ๋อ เออ <laughs> วันนี้ทำไมลดลงเยอะ อันนี้ใส่สลักอีก
ใส่สลัก
อ๋อ คือไม่ให้ไม่ให้สไลด์ลง
ว่า ให้มันอยู่ระดับนี้
อืม
ครับเราก็เราก็ให้รถเหล็กนั่งเลยเนี่ย
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วนั่งก่อน
อ๋อ อันนี้ก็คือเราใส่สลักก็ให้นั่นเลย
อ่าเรียบร้อยนั่งเสมอ
อ๋อ โอเคครับผม เดินทางปลอดภัยครับผม ไป โอ้เมื่อกี้โตโยต้ามาเพียบเลย <laughs> อ่ะ โอเค ไปก่อนเด้อ